รัตนโกสินทร์นี้ทุกพระองค์ทีเดียว เท่ากับว่าเป็นปฐมเจ้าวาดที่ได้สร้าง คุณูปการไว้กับวัดราชสิทธารามเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ กรรมฐาน ที่เรียกว่ากรรมฐานวัดพลับ บางชื่อก็เรียกว่ากรรมฐานมัชฌิมาคือสายกลาง เรียกว่าดำเนินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่กำหนดในสิ่งที่ท่านเห็นว่าคิดว่าง่ายที่สุด ในแนวทางนี้ในการที่จะบรรลุสู่ความเป็นอริยบุคคล นะเรียกว่าทั้งสองส่วน ทางด้านการพัฒนาวัด และด้านกรรมฐานก็มีชื่อเสียง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผล มาจากการวางรากฐานที่ดีที่มีองค์ประถมเจ้าอาวาสเป็นสมเด็จพระสังฆราช และเป็นผู้ทรงคุณทางวิปัสสนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชสายอรัญญวาสีหรือสายป่าเพียงพระองค์เดียวที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้
ท่านผู้ชมครับ เมื่อคราวก่อน ทางรายการกล่าวถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง ของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนที่คณะห้า ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2544 เพื่อเป็นแหล่งศึกษา เป็นพระอนุสรณ์และเพื่อฟื้นฟูพระกรรมฐานมัชฌิมาแบบลำดับ ของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน วันนี้ทางรายการขอเล่าต่อเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนี้ เดิมเป็นกุฏิสองชั้น สร้างแต่สมัยรัชกาลที่3เป็นที่จำพรรษาของพระภิกษุผู้ทรงความรู้หลายรูป รวมทั้งพระครูสิทธิสังวร ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ผู้รวบรวมเครื่องอัฐบริขาร ของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน จากอดีตเจ้าคณะ และพระที่มีอายุพรรษาสูงๆจากคณะต่างๆที่มรณภาพไปแล้ว โดยใช้เวลารวบรวม 4-5 ปี ปรากฏว่ามีจำนวนมากพอที่จะตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ชั้นสองของกุฏิได้
อาตมาได้รวบรวม เครื่องใช้บริขารของสมเด็จพระสังฆราช สุกไก่เถื่อนซึ่งมีกระจัดกระจายอยู่ตามคณะต่างๆ เพราะฉะนั้น ของสำคัญของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนจึงเก็บไว้ที่คณะนี้
ท่านผู้ชมครับ ของซึ่งเป็นอัฐบริขารมีมากทีเดียว อย่างในตู้ด้านนอกที่เห็นนี่ คือพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรที่รัชกาลที่สองพระราชทานให้แก่สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน คราวเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2352 เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านใน ซึ่งแบ่งเป็นสองห้องติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ ห้องแรกเมื่อเข้าประตูไปทางซ้ายมือ จะเห็นหุ่นขี้ผึ้งของพระเถระ6รูปตั้งเรียงกัน ล้วนเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่และอดีตเจ้าอาวาสของวัด รูปแรกคือหุ่นขี้ผึ้ง พระสังวรานุวงศ์หรือหลวงปู่เอี่ยม รูปต่อไปคือ พระสังวรานุวงศ์เถระหรือหลวงปู่ชุ่ม ถัดไปคือพระครูสังวรสมาธิวัตร หรือหลวงปู่แปะ รูปที่สี่คือพระครูญาณสิทธิ์หรือหลวงปู่เชื้อ ส่วนรูปที่ห้าเป็นหุ่นของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ตั้งอยู่หน้าหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสุข ซึ่งอยู่ภายใต้ฉัตร โดยหุ่นของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร หรือพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนี้ ปั้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2546 ภายในห้องนี้ยังมีอัฐบริขารของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนอีกหลายอย่าง และยังคงสภาพดี ที่เด่นมากในห้องนี้ได้แก่ ตู้ตั้งพระที่รัชกาลที่สองพระราชทาน เมื่อครั้งได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปีพุทธศักราช 2363 ถัดไปคือธรรมาเทศขึ้นกรรมฐานที่รัชกาลที่หนึ่งพระราชทานครั้งผนวดกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ที่จักรพรรดิเจียชิงแห่งราชวงศ์ชิง ถวายรัชกาลที่หนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2351 และเตียงบรรทมที่รัชกาลที่สองพระราชทานเมื่อครั้งสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อปีพุทธศักราช 2359 ในห้องยังมีพระพุทธรูปหล่อขึ้นใหม่เลียนแบบพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน3องค์ด้วยกัน พิพิธภัณฑ์ลักษณะกุฏินี้ ยังมีห้องภายในเป็นห้องเล็กอีกหนึ่งห้อง มีสิ่งน่าสนใจและทรงคุณค่ามาก นอกเหนือจากหุ่นขี้ผึ้งพระเถระที่มีชื่อเสียงมากอีกสองรูปคือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดโคกโพจังหวัดปัตตานี และท่านขรัวตาทองแห่งวัดท่าหอยคลองตะเคียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริขารของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนที่นับว่า